มาค่ะทุกคน ปอกมะละกอกัน <laughs> เมื่อเช้านี้ เล่าปอกมะละกอไปก็เล่าไปนะ เมื่อเช้านี้ ก็ ทำคลิป อะไรนะ ทอดมัน ทีนี้มันยาวน่ะ ก็ทำเป็น2คลิป พอโหลดอีกคลิปแรก เขาบอกว่า ข้อมูลเต็มให้ลบ เราก็เลยไปลบ แต่เราคิดว่า ไม่ได้ลบตัวนั้นหรอก กะว่าจะไว้ทำอีกคลิปหนึ่งอะ <laughs> พอส่งคลิปนี้ออกไปก็จะไปลบคลิปนี้ที่ทำไว้เอาออก ผลสุดท้ายปรากฏว่าลบหมดเลย แล้วไม่ได้ลบแบบ ไปลบที่กล้องใช่ไหม ไม่ได้ไปลบที่ แกลเลอรี่ ไปลบที่ไฟล์เลย ทีนี้มันก็เอาคืนไม่ได้ <laughs> จบเลยทำเอาไว้ เป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วนะ ทำคลิปแล้วไม่ได้ลงอ่ะ คลิปทำข้าวคลุกกะปิอีกนะ โอ้โห ทำอย่างเนี้ยบเลยนะ อันนั้นน่ะ เสียดายจัง เสียดายอันนั้นมาก หมวยมาชิมไหมว่ามันหวานหรือเปล่า มะละกออ่ะ สวนเดียวกับที่ ย่าซื้อไป กินที่อยุธยานะเนี่ย อันนั้นน่ะ เอาเม็ดมาแล้วทุกคน แล้วผลปรากฏไม่รู้ว่าเอาไปไว้ตรงไหน ไม่รู้อยู่ในกล่องไหนหายังไม่เจอเลย หลายๆพันผัก ยังหาไม่เจอ ฟักทองซื้อมาก็ไม่รู้ว่า เอาไปไว้ตรงไหน หาไม่เจอเหมือนกัน หมวยชอบกินฟักทอง หมวยก็หาให้หน่อยสิว่าแม่เอาฟักทองไปไว้ไหน ลองชิมดิ หวานป่ะ อ่ะ หวานไหม
หวานมากเลยอ่ะแม่
หวานมากเลย คราวนี้ก็จะเอาอันนั้นอ่ะ มันเป็นกรอบ เอาไว้ตำส้มตำ ก็ลูกยาวเหมือนกันนะทุกคน แต่มันกรอบอร่อยมากเลยเนื้อน่ะ ย่าก็เลยว่า เพาะเอาไว้ อีนี่คงจะต้องไปเพาะแยก เดี๋ยวจะลืมกันว่าอันไหนเป็นอันไหน ไม่ว่าปอกครึ่งลูกก่อน แล้วก็เอาไว้อย่างเงี้ย แช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยครึ่งลูกก่อนดีไหมหมวย มันจะได้ไม่ช้ำอ่ะ แม่ว่า ถ้าปอกหมด แม่ว่ามันจะช้ำ ชิมก่อนนะว่าอร่อยหรือเปล่า หวานมากเลยหมวย วันนี้ก็เอาอะไรนะ หยวกกล้วยที่หั่นเนาะ ต้นกล้วยที่หั่นไว้ เอาหมักเอาไว้เนาะ ก็เอาไปตักรด ใส่ต้นไม้ เพื่อที่จะให้มันงาม ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยแต่ว่ามาแอบของนิดหน่อย
เอาใส่ถุง แล้วก็ใส่ตู้เย็น โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ไร้สาระไปวันๆค่ะ